เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาของกินกันนะคะ เราจะไปซื้อข้าวหลามกันนะคะ อยู่ไกลเหมือนกันค่ะ ประมาณ10 กิโลได้ แถวบ้านของกินก็เยอะนะคะ แต่ไม่กินค่ะ มาหากินของไกลๆค่ะ ถึงแล้วนะคะ
เอาข้าวเหนียวแดง ร้อนๆเลย แล้วก็เอาแบบ ขาจากแดงข้าว
นี่ค่ะข้าวหลามเจ้าอร่อยนะคะ ผ่านมาทีไรต้องซื้อค่ะ นี่ขนาดอยู่ไกลนะคะ ยังมานะมาซื้อเลยนะคะ ตั้ง10 กิโลค่ะ
อันนี้แดงล้วนนะคะ
ได้แล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ ข้าวหลามของเราไปค่ะ กลับบ้านก็ได้แล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ
เอ
ข้างๆกันมีผลไม้ขายด้วยค่ะ
เอา
สับปะรดนะคะ
100 เดียว ควันให้แล้วเรียบร้อยยกไปเลยเนี่ยเขายกคนละถุงสองถุง
มะพร้าวค่ะ
ถุงละ100เดียวพี่ เอาไปบายได้ปอกเรียบร้อยควันเรียบร้อย น้ำหอม น้ำหอมค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้มาคบกันก่อนนะคะซื้อของไว้ไหว้มีมะพร้าวน้ำหอมจากอัมพวาสวยมากลูกสวยสดหวานเช้ากลางวันเย็นเลยค่ะสับปะรดก็ไปไหว้ได้นะคะ หัวละ5 บาท10 บาท เหมือนกันหมดเลยพี่
ค่ะแม่ค้าโปรโมทร้านนะคะ
อันนี้ก็100 เดียวค่ะควันเรียบร้อย
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ บ๊ายบายขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย